สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องรอเธอมาจีบนะคะ วันนี้ที่เห็นหน้าสดแล้วก็แต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะไปทำงานวิชาปริทัศน์วรรณกรรมกันนะคะ ทุกคนก็คือคุณครูนะคะได้สั่งงานนะคะ ให้เราเนี่ยแต่งเพลงเองร้องเพลงเองนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ เป็นงานคู่นะคะ ซึ่งอีฟกับเตยนะคะ ได้เลือกวรรณกรรมไทยเรื่องพระอภัยมณีนะคะ เกี่ยวกับนางผีเสื้อสมุทรซึ่งวันนี้นะคะเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะพาทุกๆคนออกนอกสถานที่นะคะ ไปได้แบบเรียนรู้ว่าการทำงานในแต่ละขั้นตอนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่การแต่งหน้าแต่งตัวเลย ยันไปถึงแบบว่าเบื้องหลังของการถ่ายคลิปว่ากว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งส่งครูเนี่ยก็คือต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง หรือว่าทำอะไรบ้าง ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่านาฏศิลป์ไทยสวนสุนันทาของเราเนี่ย ไม่ได้สอนแค่ทฤษฎี แต่ว่ายังสอนให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติงานจริง ๆ อีกด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็คือเวลา7โมงจะ8โมงแล้วนะคะ ก็คือตื่นเช้ามากๆเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเริ่มทำผมกันก่อนเลยนะคะ ให้กับคุณหญิงด้านนี้ นั่นเองนะคะ ที่เห็นว่าเปิดคลิปคนเดียวนะคะ ไม่ใช่อะไรก็คือใบเตยเตรียมตัวที่จะทำผมแล้วนะคะ ทุกคนก็ จะมีเบื้องหลังอะไรที่สนุกสนุกเครียดเครียดหรือว่าวันนี้ฝนจะตกหรือว่าจะเป็นไงนะคะ ก็รอรับชมกันด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9 โมง แล้วผมยังได้ประมาณ 30% อยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะคะ นี่ทุกคน ทำแบบ
ให้มันหัวเป็นพวง
นี่เป็นนางยักษ์นะคะใบเตยได้รับบทเป็นนางยักษ์ ที่แบบว่ายังไม่แปลงกายนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมจ้า บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9:38 แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วผมของเตย
ที่ออกมาแล้วผมก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนางยักษ์ของเรา
แต่งหน้า เราจะเริ่มแต่งหน้ายักษ์กันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย
ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกนิดหน่อยเหลืออีกนิดนึงก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือนางยักษ์ของเรานะคะ
ตอนนี้เวลากี่โมงอีฟ
3:08ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะ PM อะไรนะ ทะเล PMY
ตอนนี้เรากำลังจะไป PMY นะคะ เพื่อที่จะไป ถ่ายงาน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทะเล PMY แล้วค่ะ
ก็คือสถานที่จริงนะคะทุกคนก็คือ ไม่มีคนถ่ายไม่ได้เอาตากล้องมา ก็เลยต้องถ่ายกันเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็คือแบบถ่ายจะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเตยหันมาคุยกับช่องหน่อย
วันนี้ทุกคนวันนี้ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยสนุกดีค่ะ
ตื่นกี่โมงคะ
6 โมง6น่าจะ6
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยทุกคนก็คือแบบเย็นแล้วก็คือแต่งตัวแต่งหน้านะคะคือ
เช้าอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
ใช่ก็คือไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยก็คือแบบเวลาแต่งตัวทีก็คือจะไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้น
แต่อากาศดีอยู่นะแบบ
ใช่วันนี้แบบ
แดดไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกอะไรอย่างนี้นี่ฝีมือการทำผมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แดด
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะก็ถ่ายจบแล้วนะคะสำหรับงานวิชา ปริทัศน์วรรณกรรม
วรรณกรรม
ปริทัศน์วรรณกรรมนะคะก็ นั่นแหละก็ตั้งแต่เช้าแล้วจนถึงตอนนี้นะคะก็ทุกคนก็อุปสรรคถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ไปมองมันก็จะดีกว่านี้เนาะ
แต่ ตอนนี้หิวข้าว <laughs> หิวข้าวมากเลย
ใช่ ก็ต้องรอชมนะคะว่าผลงานของเราจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราทั้งสองคนนะคะจะใส่คลิปแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีค่ะ
ทั้งชีวียอดฤดีไม่เคยรัก น้องเป็นยักษ์ภัสดาเลยหนีหาย น้องภักดีรักพี่ไม่เสื่อมคลาย หากต้องตายไม่คิดจะจากลา